เรื่อง รูมเมทใต้เตียง ถ้าคืนหนึ่ง คุณนอนอยู่ในห้องที่คิดว่ามีแค่คุณกับรูมเมท แต่ทุกคืน คุณกลับได้ยินเสียงบางอย่างขยับอยู่ใต้เตียง เสียงเหมือนคนลากของหนักๆช้าๆ และคนที่คุณคิดว่านอนอยู่ข้างๆคุณ บอกในเช้าวันถัดมา ว่าเขาไม่ได้กลับห้องมาเลยหลายวัน ถ้าเป็นคุณ คืนนั้นคุณจะยังกล้านอนต่อไหม ก้อยกับนก เป็นพยาบาลจบใหม่ ถูกบรรจุเข้าทำงานที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดเดียวกัน ทั้งคู่ไม่มีญาติอยู่แถวนั้น เลยต้องย้ายมาอยู่หอพักพยาบาลหลังเก่า อาคารคอนกรีตสีซีดที่สร้างมานาน ทางเดินแคบ ไฟนีออนบางดวงติดติดดับดับ กลางคืนก็เงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าตัวเองสะท้อนกลับมา ทั้งสองคนพักอยู่ห้องเดียวกัน ห้องเล็กๆที่มีเตียงเดี่ยวสองเตียงวางขนานกัน นกมักจะได้เข้าเวรดึกบ่อย บางคืนกลับเกือบเช้า ทำให้หลายคืนก้อยต้องอยู่ห้องคนเดียว เธอชินกับความเงียบ และไม่เคยคิดว่าหอพักหลังนี้จะมีอะไรผิดปกติ คืนหนึ่ง นกกลับมาจากเวรดึกช้ากว่าปกติ ก้อยได้ยินเสียงประตูเปิดเบาๆ แต่ไม่มีเสียงทักเหมือนทุกวัน นกเดินเข้ามาในห้อง วางกระเป๋า แล้วมุดตัวลงใต้ผ้าห่มทันที โดยไม่เปิดไฟ ก้อยชวนคุย ถามว่าเหนื่อยไหม แต่นกแค่ตอบ อืม สั้นๆ เสียงอู้อี้ดังจากใต้ผ้าห่มแทบฟังไม่รู้เรื่อง ที่แปลกคือ นกไม่ลุกไปอาบน้ำ ทั้งที่ปกติต่อให้ดึกแค่ไหน เธอก็จะอาบน้ำก่อนนอนเสมอ คืนต่อมาและคืนถัดมา นกก็ยังเหมือนเดิม กลับมาเงียบๆ คลุมโปง ไม่พูด ไม่ขยับ ก้อยเริ่มรู้สึกแปลก แต่ก็คิดว่าเพื่อนคงเหนื่อยจากงาน ไม่กี่วันต่อมา ก้อยเริ่มได้กลิ่นบางอย่างในห้อง เป็นกลิ่นเหม็นจางๆ ปนหวาน คล้ายของที่เริ่มเน่า ก้อยถามนกว่าได้กลิ่นไหม แต่นกที่นอนคลุมโปงอยู่แค่ส่ายหัวช้าๆ ก้อยคิดว่าอาจเป็นหนูตายใต้ตู้หรือใต้เตียง จึงพยายามหา แต่ก็ไม่เจออะไรเลย กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเคลิ้มจะหลับ เธอได้ยินเสียง ครืด ครืด ดังมาจากใต้เตียงของตัวเอง เหมือนมีใครลากอะไรบางอย่างไปกับพื้น ตามมาด้วยเสียง เดินย่ำบนพื้นแฉะแฉะช้าๆ ก้อยกลืนน้ำลาย พยายามคิดว่าอาจเป็นเสียงท่อ หรือเสียงน้ำจากห้องข้างๆ แต่เสียงนั้นเกิดขึ้นแทบทุกคืน บางคืนดังชัดเหมือนอยู่ใกล้หู ก้อยเริ่มนอนไม่หลับ ร่างกายอ่อนเพลีย คืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังหลับหลับตื่นตื่นๆอยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียง ลมหายใจเย็นเฉียบ รดลงมาบนหน้าอก ก้อยค่อยๆ ลืมตาขึ้น ในความมืด เธอเห็นเงาของนกยืนอยู่ปลายเตียง ผมยาวปิดหน้า ร่างกายแข็งทื่อ ก้อยถามเบาๆว่า นก มีอะไรหรือเปล่า เงานั้นไม่ตอบ แต่ค่อยๆย่อตัวลง เข่าบิดงอผิดธรรมชาติ แล้วคลานช้าๆมาทางก้อย ก่อนจะมุดหายเข้าไปใต้เตียงของเธอ เสียง เดินย่ำบนพื้นแฉะแฉะช้าๆ กลับมาอีกครั้ง ดังใกล้จนก้อยตัวแข็ง พูดไม่ออก เช้าวันรุ่งขึ้น ก้อยแทบไม่ได้นอน เธอไปทำงานทั้งที่หัวใจยังเต้นแรง และบังเอิญเจอนกที่หน้าวอร์ด นกยืนคุยกับเพื่อนร่วมงานตามปกติ ผมแห้งสะอาด ใบหน้าสดใส เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ ก้อยทักไปด้วยเสียงสั่นว่า นก เมื่อคืน มึงเดินไปเดินมาในห้องทำไม นกชะงักทันที สีหน้าซีดลง แล้วตอบกลับมาว่า ก้อย เมื่อคืนกูไม่ได้กลับหอ กูเข้าเวรดึกต่อเนื่อง กูไม่ได้กลับไปห้องมาแล้ว3 วัน คำพูดนั้นทำให้ก้อยหน้าชา มือเย็นเฉียบ เธอรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ รปภ และพากันกลับไปที่ห้องพัก กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงขึ้นทันทีที่เปิดประตูห้อง ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีใครอยู่ แต่ใต้เตียงของก้อยมีของเหลวสีคล้ำไหลซึมออกมา เมื่อช่วยกันยกฟูกและแผ่นไม้รองเตียงออก สิ่งที่อยู่ใต้นั้นทำให้ทุกคนต้องถอยหลัง ใต้เตียงนั้นคือศพของหญิงสาวในชุดพยาบาล สภาพขึ้นอืด ผิวซีดขาวปนเขียว ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง และในวินาทีนั้นเอง ก้อยก็รู้ว่า ตลอดหลายคืนที่ผ่านมา เธอนอนอยู่เหนือศพนั้นมาตลอด บางครั้ง สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นรูมเมทอาจไม่ใช่คนที่คุณคิด ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะเรื่องต่อไปอาจเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณกว่าที่คุณคิด